ที่ผมขั้นนั้นก็อยู่ผมอีกแล้วในรายการ Lung Monds CasGameing นะครับวันนี้ก็อยู่กับผม เดมอนแล้วก็คุณเอวอเกอร์ครับแล้วก็คุณนิวเกมเมอร์แล้วก็คุณก๊อตนะครับหรือว่าไบกอนนั่นเองครับซึ่ง
แนะนำตัวเสร็จเด้า
นำตัวสิ่งนี้ก็เดาเลยเดี๋ยวเปิดเพลงระดับ
<laughs> ใจเย็น
เปิดผีระดับ3กันเพราะผมเป็นคน
เฮ้ยเอาสีไปเลย
เอา4เลยเหรอ
เออใช่เราโหดเราโหดเอาแบบระดับ hard ระดับ
คนไทยชอบสี
ใช่คนไทยชอบสี
ขอ นะขอเสียงคนเอวอเกอร์นะครับ
เรียกอะไรใจพี่มั่ง
เย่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 
ครับเอวอเกอร์นี่50 sub เอ้ย48 sub นะฮะแล้วก็คุณเอครับกี่ sub ครับ
ฮะ
กี่ sub ครับ
เออ
พี่ไม่ใช่เอนะ
แกชื่ออะไรนะ
<laughs> พูดผิดพี่นิวกี่ sub ครับ
โดดตามลงมาทำไม
ห้า
และคุณไบกอนกี่
เนี่ย
sub ครับ
ไม่มีครับ
<laughs> ไม่มีฮะ
ไม่ได้อัดไม่ได้อัด
ไม่ได้อัดคลิปกับเพื่อนนะ
พลังจิตก่อน
มา
ใช่ไม่ได้อัด
เอาไอ้ปิงขึ้น
<laughs> I'm sorry
ก็นี่คือ survival ของพวกเรา 3-4 คนนะ4 คนนะครับอีก5 คนไอชาไม่อยู่ครับ
ไอมา
ไอชาติดเรียนนะก็ขออภัยอย่างยิ่งนะซึ่ง
ดี
ใช่ป๊า
ติดสาวมากกว่า
ติดสาวติ
เออดีเจเราไปกับพวกผู้ชาย
ดเกย์
เราไปกับพวกผู้ชาย
ซึ่งอาจจะติดเรียนมันติดเรียนก็ไม่สามารถที่จะเล่นด้วยกันได้นะฮะ
เอาง่ายคือติดสาวนั่นแหละ
ซึ่งพัดซึ่ง
ตายอะไรวะสีม่วง
ก็ สายอาเบะสีม่วง
เออสีน้ำตาลไหม
เออเฮ้ยเดี๋ยวนะหิวหิวเร็วบางทีมันหิวเร็วไปไหม ใจเย็นเย็น
เอาปีหักแป๊ะเหรอ
เออรู้สึกว่าหลง
งดคลิปนี้งดใช้คำหยาบนิดนึง
โอเคขออภัย
รู้สึกว่าหลง
เราจะตีคนที่ไม่มีประสบการณ์มากที่สุด
ใช่แกคือใครเอ่ย
โอ้ทำไมมันดูแหลกๆวะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าไปเที่ยวไปอมสายส้มอ่ะ
ไปแล้วนะบาย
ปะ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 ไปด้วยกันปะ โอ้ ยขอโทษเอาไหม
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัดออกได้ไหม
ตัดไหม ขอโทษตูดอีกแล้ว
กลัวมึงลืม
ไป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 
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
กูกลัวมึงลืมตัดดีแหละประเด็นเลยล่ะ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
โอ้แอปเปิลหนึ่งลูกโคตรมีความสุข
อันนี้ไม่ได้จงใจจริง
แล้วพวกมึงไปไหนกัน
ไม่ได้จงความขอโทษเอขอโทษ
ผมตาย
เออยู่ไหนวะ และนิวแอททัสอยู่ไหน
ครับพองอยู่ ไม่รู้สิรู้สึกจะไปผจญภัยในโลกกว้างแล้วมั้ง
คุณหน่อไม้อยู่
ขุดทอง
เพื่อ
แล้วอยู่ในกันหมดแล้วเนี่ย
นี่เราต้องสู้
หน่อไม้อะไม่ใช่อ้อยอะ
หน่อไม้
โอชิต
ใช้คำว่าหน่อไม้
ตายทับหัว
ตายใหม่แล้วเหรอเนี่ย
อะไรคือหน่อไม้ปะ
แล้วก็จะเซ็นเซอร์คำเรียกชื่ออย่างนี้ก็ได้
โอเคเนาะเพราะ
ผมรู้อยู่ มาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
กูจะหาผัวเอ้ยกูจะหาแฟนได้ไหม
ครับ
ผัว หาผัว
ใครเห็นพี่บ้าง
ไม่เห็นครับ
เห็นลุงอยู่
ไม่เห็นไม่รู้
เห็นลุงอยู่ลุง
เออเอ้ยเดี๋ยวนะ
คุณ
อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ย
ดากอนหรือไบกอนก็ขอ
พี่
หินหน่อยดิ
ยืนแอคท่าอย่างเนี้ย
3 ก้อน
เอ้ยหินเราไม่มีอ่ะเรามีแต่ไม้
พี่ยืนแอคท่าอย่างเนี้ย
เอ้ยมีอะไรจะให้เว้ย
จะตีเราเหรอไม่ได้หรอก
เปล่าคือไม่ใช้เอาไป
เห็นไหมเนี่ย
คือเอ้ามีกล่องคาบแล้วก็ไม่บอกครู
พี่เห็ นอยู่นี่เนี่ยเห็นอยู่นี่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ก็มาสิ
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ชิบหาย
หิวเหรอ
พวกเราต้อง
เออ
ความวันไม่เคยวันอันตราย
เอ้ยขอเอาครับ เตาเผาให้หน่อยเรามีเนื้อวัวอยู่
คือกูต้องลงไปขุดอีกใช่ไหม
คุณนิว
เออเอาให้หน่อยเอาให้หน่อยเดี๋
เราต้อง คุณนิวมายังเนี่ย
ยวเน่าแล้ว
กำลังว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรอยู่
เดี๋ยวเน่าแล้วเร็วๆเดี๋ยวตาย
ลาก่อน
โอ้
ข้ามมหาสมุทรไปหาอยู่
ยหิว
ใครเราบอกให้มึงวิ่งล่ะเฮ้ย
โอ้
ใครดำดินอยู่เนี่ย
ก็ ขุดทองอยู่
ปรับฟักเก็บหน้าต่ำดีกว่า
ปัก
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้โอ้ย
กดแสงนี่
เอ้ยเอ้า
กดแสงนี่หมดก็ได้
บักว่ะ
เอ้ยเอ้ยมืดแล้วชิบหายเลยเนี่ย
นี่มืดแล้วเหรอ
ยัง
เฮ้ยมีของมาเซอร์ไพรส์ทุกคนเว้ย
อะไร
เรา
โจะ
ขอกินก่อน
โอ้เร็วเกินเร็วเกิน
เป็นไงล่ะคนก็เทพ
อย่าเพิ่งนะอย่าแย่งนะหิว
ได้เวลาแย่งกูหิวตูก็หิวเหมือนกัน
โอ้เดินทรายนี้ล่อตาล่อใจพี่มากเลย
งั้นแบ่งไปกูขอ สองอันนะ
บรรยากาศแบบนี้ควรร้องเพลงอะไรดีครับ
โอเค อะไรตอนเราเข้าลูกเสืออะลมเย็นเย็น
พอเลย พอเลยพี่ปุ๊กผมไม่อยู่
ไม่ใช่แล้วมันคนละเรื่องแล้วคนละเรื่องแล้ว
นักศึกษาวิชาทหารหมอบ
ก็แหลกๆนะแหลกบางครั้งบางคราวบางทีก็แหลกๆไปเลยนะ
มาลาแทงไม้เล็กอยู่ตอนเนี้ย
เอ๊ะอิ่มแล้ว
อ๋อแท่งสติ๊กแห่งพระเจ้าสินะโอ้ยนี่มันวัว
ใครมีหินให้บ้างอะ
ไม่มี ไม่รู้ไม่เห็น แกเป็นใคร
เอ้าอ๋อนึกว่ากดผิด
โอ้รอดแล้วได้เนื้อมากิน เฮ้ยพยายามอย่าวิ่งดีกว่า
ตัวนี้เลือดยังไม่ลดเลยเนี่ย
คือจำได้ว่าเราเป็นคนพูดเอง
พี่รู้แล้ว
ว่าเปิดผิวระดับ4
เฮ้ยตัวเองพูดแชร์
ใช่ <laughs> แล้วก็จะเป็นจะตายก่อนเพื่อน
เมื่อกี้หาหมูมาย่าง2ชิ้นแม่งเออลาดแล้วกูเลือดเพิ่ม ใครตัดต้นไม้ไม่หมดเนี่ย เห็นละเคืองตาชิบหาย
ผมเองเพิ่งเอาเมื่อกี้
โคตรเคืองตาเลยคนที่ตัดต้นไม้ไม่หมดเนี่ย
พี่ คือพี่มีพลังจิตพี่ก็สามารถตัดไม้ได้
มันต้องใช้พลังจิตด้วยเหรอเกมเนี่ย
เออบ้าแล้วเกมนี้
ใช้พลังจิต
ก็ดูดิ อยู่ตั้งต้นไม้อยู่ตั้งสูงตัวยังตัดได้เลย
น้ำมันพลังเหนือธรรมชาติ
แล้วใครมันลงไปในรูตูเนี่ย รูที่ตูขุดไว้นี่แหละที่ที่เราจะหลบภัยในตอนนี้ ซอมบี้มาเปิดให้ creeper เข้ามาเนี่ยนั่นแหละ
เปิดแต่ว่าเปิดนั่นไว้ทำกว้างๆไว้เลย
นั่นแหละ ไปเลย
ลุงคนนี้ก็
ไบกอนนักขุด
เย่ไม่ไปแล้ว
คุณนิวแอดไลน์ก็ทำการขุดต้นไม้อย่างเดียวครับซึ่งไม่ได้ทำช่วยอะไรเลยอะ
ไปเลยไบกอนนักขุดทอง
จะสร้างตัวผู้สูงไง
อะไรนะ เต้า
ตัวดาบตัวดาบ
อะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยทีมเรา
ขอโทษครับ
ดาบแบบพูดง่ายๆ
ใครมีสายเอ้ยใครเป็นสายแทงบ้างนะทีมเรา
ไม่มีเว้ยมีแต่ตูคนเดียวนี่แหละ
เด็กไทยหัวใจแครี่
ถุย
พวกเราหัวใจสายซับนะ
ซับน้ำตา
ซับน้ำใจ
ไม่ใช่ซับอะไรหรอกซับน้ำตาเศร้าแป๊บที่กูแพ้ใช่ไหม
เออ
ไม่วิ่งครับเราจะไม่วิ่งครับ
ทำไมเราไม่ลดเลยวะ
เฮ้ยบักวาว
ไม่ใช่บั๊กหรอกไม่มึงไม่วิ่ง
เพื่อนหิวจะเป็นจะตายแล้ว
เรา ไม่เคยวิ่งเลยเนี่ย
นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้ยเอ้ยเยอะเยอะเยอะ
อุ้ยเจอเหล็ก
รูกูทั้งนั้นแหละเฮ้ยที่ลงไปใช่ไหม
ตัวต้ม
เอองั้นต้องขอบคุณตูเฮ้ยแบ่งกันไปก่อนแล้วที่เหลือก็ไปหาเอง
ไม่เป็นไรไม่เอาเราไม่เอาก็ได้
โอ้
โอ้เรือรถตก
เสียสละครับเสียสละ
ตามนิดเดียวก็รถเหรอ
ไม่มันบั๊กเหรอเวอร์ชันนี้รู้สึกว่าจะโดดนิดเดียวมันก็แอะ
อันนั้นเวอร์ชัน11ไม่ใช่เหรอ
แถม เออเนาะอันนั้นตกทีนี่หายไป 4-5 หลอด
มันเป็นอะไรที่โคตร fail อะ
ไม่ใช่ fail หรอก
คืออะไร
มันคือการ bug ของเกมแบบกวนตีนไง
ของการ คนสร้างไม่ได้คนสร้างแบบว่า
คนสร้างมันต้องการอะไรวะ
จากสังคมเหรอ
มันต้องการอะไรจากสังคม
ป๋าครับ ป๋าครับ
จ๋า
ป๋าเรียกป๋าเรียกป๋า
อะไร
ทำอะไรอยู่
แซบ
อ๋อ
<laughs> เออใครตบตู
โอ้ตีครั้งเดียวไฟครึ่งหลอดเลยนะ
เฮ้ยไม่อยากรู้ว่าใครตบอ่ะ
ถอยไปถอยไปทำกับดักอยู่กับ
ใครตีพี่
เอา
ใครตีพี่
ลาก่อน <laughs> ออกมาเร็วก่อนที่มันจะออกไม่ได้
เนี่ยใครตีพี่เนี่ยไฟครึ่งหลอดเลยเนี่ย
ไปไหนก็ได้
ไม่รู้
ตกเองไม่ใช่เหรอครับโดดโดดโดด
ตกน่าโดนตกเองมั้ง
พยายามกระโดดแล้วมันจะออก
เย่ เอา
เดี๋ยว
อาจจะ
โดนตกอะไรมันถือหนามมาอยู่ข้างๆพี่
ไม่คือก็โดนเหมือนกัน
โดนกับดักตูนี่แหละ
กูออกละ
พี่ใช่ไหม
สัตว์เลี้ยง
เฮ้ยเราจะกักขัง creeper กักขังหน่วงเหนียวไม่โดนจับหรอกเพราะมันไม่ใช่คน
คือ
ก็คิดยอดทองอยู่ตรงนี้แป๊บ
อ้อย
ตอนนี้ก็มีวิญญาณเล่นเครื่องเราอยู่
โดนอะไรอีกวะ ไม่พี่นิวถ้าสมมุติโดนดาบเมื่อกี้รถกิโลที่พี่บอก
สี่หลอดเลยเหรอ
รถเท่าไหร่
ครึ่งเลยห้าหัวใจเลย
จะบ้ามันไม่ใช่แล้วล่ะนั่นน่ะ
มันเยอะขนาดนั้นเลย
พี่น่ากระโดดตกเองไม่ก็โดนตีมาครั้งก่อน
ไม่กระโดดตกมันยืนครับพี่อยู่เฉยๆพี่ก็คือของอยู่
ผมไม่รู้
เอา ผมว่าหิวมากกว่าเท่าที่ดู
สอรี่ ป๋าอันไหนล่ะ
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยว
เดี๋ยวป๋า
อะไร
โอ้ยโดนอีกเฮ้ยเดี๋ยว
render distance render เอาเปิด render ไม่ได้พองตาย e r
เอ้ยป๋าอยู่ไหนอะมาเอาเนื้อดิ
จะขึ้นพระปรางสามยอดอยู่
พระบาทสามยอด ใครก็ได้เผาถ่านดิ
ขอเวลาแป๊บหนึ่งแต่มีของไม่หา
เอจะเอาเหล็กกี่ก้อน
เอา pickaxe มากกว่าเอาเขาบอกว่าทำ pickaxe ก่อน
ใครเห็นพี่มั่ง
ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ตายมันจะมืดเลยเนี่ย
แล้วค่อยวิ่งไปหา
เออจำทางให้ได้ก็พอลาก่อนใครตายก่อนใครตายตอนคือกาก
ดำดินแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้กำลังเฝ้าทานอยู่ครับก็ นี้ก็เล่นอยู่ในที่โรงเรียนนะก็สำเร็จก็
จะมีเสียงโวยวายนิดนึง
อาจจะมีเสียงโวยวายหรือว่าเสียง อะไรก็ขอประทานอภัยนะซึ่ง
เสียง เกลวนลามกันเป็นต้นทำไมตัวเจ็บวะ เออ ฝากลูก
อย่างไรพี่ผีก็มาหาพี่ไม่ได้
ทำไมอะอยู่บนสูงอ่ะ
ใช่
แมงมุมมันไต่ขึ้นไปหาได้พี่
รู้สึกมืดแล้วหรือเปล่าเฮ้ย มืดแล้วใช่ไหม มืดแล้วใช่ปะ
ฆ่าแม่งทิ้งเลย
แมงมุมฆ่ายาก
เปิดอะไร
กำลังมืดหรือเปล่า
เฮ้ยขนของลงมาข้างล่าง
เนื้อกูเหลือ4 ชิ้นแล้วเนี่ย
เฮ้ยยอมตายซะ
ทำทอดดิข้างล่าง
ไม่เห็นมืดเลย
เออนั่นแหละหนีลงมาข้างล่างแล้ว Underground The Series
อะไรอ่ะมืดตรงไหนอ่ะ มืดตรงไหนอ่ะ
ใช่
ไม่กลัวว่าจะมืดไงปรับหน้าจอแสงน้อย
อือหือ
เพิ่มแสงเลย
ไม่มันมีวิ
ก็ปรับแสงน้อย
ธีปรับในเกมอยู่นะปรับให้มันชัดขึ้นนะ
เออทำไงอ่ะ
อืม
กราฟิกเนาะ
เดี๋ยวจะบอก
เฮ้ยทำไมมันคึมๆกำลังมืดจริงๆนะเนี่ย
เห็นไหม
กำลังมืดนะเนี่ย
มัน
ล่าสัตว์
ลงมาข้างล่างเร็ว safe house อยู่ตรงนี้
คือ
เออจะพูดอะไรเว้ยพระนี่พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วเนี่ย
ครับครับครับ
ครับผม
เจ
ไม่มีใครลงมาข้างล่างกันเลยเหรอวะ
กำลังไปกำลังไป
เย้ไปชิดได้แล้ว
เออระวังตายก็พอ ไม่ใช่อะไรหรอกที่ว่า
ยิ่งกระโดดแล้วจะหิว
กับข้าวมันจะหมดไปก็มีหนึ่งเหตุผลคือ เนี่ยวิ่งทั้งวันไม่มีหยุดทำหาอะไรเลย
ไฮซูเปอร์มันฟัก
โอเคพวกมึงอยู่ไหน กูโคตรตก
เอ
กูโคตรตก
อ่ะ
เอจะเอา นั่นไหมเอาเหล็กไหม
เพชร ทำเป็น pickaxe โยนมาเดี๋ยวจะได้เวลาหาเพชร
จัดไป
หาเหล็กดีกว่า
เออเรา มาเอา
พอไหมพอไหม
เอ้ยแล้วป๋าแกไปไหน
โอ้โห texture สุดสวยดาบหักครึ่งโอ้ขอบคุณมาก
เฮ้ยเอามาเอ้ยจะไม่อุดข้างบนไว้จริงเหรอเผื่อผีมา
ไม่ต้องอุดหรอกรอเอา
โอ้ย
ยืนบังโต๊ะครับนี่หว่า
เอ
เสียอารมณ์
เฮ้ยส่วนมากคนยืนบังโต๊ะครับมันจะโดนตีเลย
เอาก็โดนตีเสมอโดนตีอยู่แล้ว
ตี
ใคร
เพราะฉะนั้น
เห็นแก่มั่ง
ตูไม่ผิด
เออเห็นอยู่แต่ว่าไม่ได้ค่ะ
อ้าว
เอาไหมผมจะคาบไปนั่นให้กันไกล
ออกไปเลย เออว่ะเอากันไกลเลย แต่มันตัดได้นิดเดียวนี่
เอา
เออมันเฮ้ยไม่ตัดได้มากสุด3
ก็ตัด
ถึง 4 อันเลยเนี่ย
จริงดี
เออ
มาเอา
เคยเล่นกับน้องอยู่
มาเอา
โอ้
คุณก๊อตมาเอา
ไอ้เหี้ย Enderman
ครับ
ลาก่อน
นี่ไงข้างล่างเงี้ยเห็นแต่ม่วงๆตรงเงี้ย
มากลับมาได้แล้วกลับมาสู่บ้านเกิดแล้วเนี่ย
บ้านเกิดเมืองนอน
มันเกิดเมืองไม่นอนมันเมืองแร่
ไม่ได้
กลับมาเถอะผมขี้เกียจเฝ้าเมีย โอ้เจอเหล็ก
ไม่อยากจะ
จริงดิ
ได้ประมาณ8ก้อนเนี่ย8หรือ6วะ
ขอสองนะ
เดี๋ยวจะเผาให้เดี๋ยวจะเผาอยู่ใต้ดินจะตามลงมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย
พี่ไม่ยากนะ
อ้าว
โอ้
เฮ้ยชามาแล้วชามาแล้วชา
โอ้
พี่ไม่ยาก
มาแล้ว
มาทำงานเว้ย
ชาทำงานอยู่ชาครับชาครับอัดคลิปไหมครับ
ไม่ต้องหรอก
part สองขอนะ part สอง part สองมีชาร่วมวง
ใช่ใช่เดี๋ยวชาเขาจะมา part 2
โอ้ part 2จะต่อเลยใช่ไหมเนี่ย
ชาวสปีพี่ไม่มีท้อง
ใช่
เฮ้ยออกไปช่วยพี่นิวไหม
เออ
อุ้ยเจอฐานเพียบเลย
ทานเนี่ยนะ
เฮ้ยกูทานไว้นะเดี๋ยวจะออกไปช่วยพี่นิวแล้ว
เออป๋าอยู่ไหนอะเฮ้ยไปด้วย
ครับผม
ปั๊บ
พี่ใช้สูตรเจ็ตอยู่
ปะ
เฮ้ยป๋ามา
ตอนนี้
ตอนนี้ครับคุณเอกับ
ก้อน
เอไปด้วยกันมา
คุณ
ปะ
เอกับคุณ
เราจะเ
ไบกอน
เอ้ยแล้วป๋าอยู่ไหนอะป๋าอยู่ไหนอะ
ป็นผู้กู้โลก
ป๋าไปไหนอะ
รอเช้าก่อนก็ได้เพราะพี่เอาไม้ขังตัวเองไว้
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
พี่ใช้ไม้ขังตัวเองไว้
ป๋าอย่ากดชิปนะ
โอ้พระเจ้า map ไม่โหลด
ป๋าอย่าชิปป๋าอย่าชิป
map ไม่โหลดไปไม่ได้
เดี๋ยวก็สำหรับ part นี้ก็ ส่วนจริงๆ part นี้ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็สวัสดีครับต่อกับ part สองแล้วกันนะคลิปนี้ก็
จบไปเลย
จบไปเถอะก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ สวัสดีครับผม
ครับ เอาล่ะรอ
ฮะ
โอ้